ภาพแรกนะคะ อยากให้ทุกท่านกลับมาทบทวนแผนภาพการจำแนกต้นทุนกันนิดนึงนะคะสำหรับการจำแนกต้นทุนเนี่ยที่เราเคยเรียนกันว่ามันมีทั้งหมด ห้า แบบนะคะ ซึ่งใน ห้า แบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้งานตามแบบไหนนะคะ เพื่อที่จะเหมาะสมกับการวิเคราะห์ ข้อมูลทางการบริหารสำหรับกิจการนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอทบทวนกันนิดนึงเนาะว่าถ้าสมมติว่าเอาการจำแนกต้นทุนเนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อจำแนกแล้วก็วิเคราะห์จุดคุ้มทุนเนี่ยเราควรจะใช้วิธีการไหนนะคะ เริ่มแรกเลยอยากให้เริ่มจากฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีก้อนต้นทุนทั้งหมดเนาะ ในส่วนของก้อนต้นทุนทั้งหมดเนี่ย ส่วนแรกถ้าเราจำแนกต้นทุนแบบธุรกิจที่เป็นธุรกิจผลิตนะคะ เราจะพบว่าจะแบ่งต้นทุนออกเป็นสองส่วน ก็คือต้นทุนที่เกี่ยวกับการผลิตนะคะ แล้วก็ต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะ พอแบ่งแยกออกเป็นสองส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านลองมาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะ จะขออธิบายในส่วนนี้ก่อน เนื่องจากว่าต้นทุนส่วนนี้เป็นต้นทุนที่เข้าใจง่ายนะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ในตัวแรกเนี่ย ไอตัวค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะ มันจะแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะ เพื่อที่จะวิเคราะห์จุดคุ้มทุนเนี่ย เราจะต้อง แบ่งแยกตามพฤติกรรมของต้นทุนนะคะ ออกมาเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรและค่าใช้จ่ายคงที่นะคะสำหรับสองอันเนี้ยเป็นการจำแนกต้นทุนตามพฤติกรรมนั่นเองนะคะ พอเราจำแนกต้นทุนตามพฤติกรรมดังนี้แล้วนะคะ ไอตัวค่าใช้จ่ายทั้งสองตัวเนี่ยจะวิ่งเข้าสู่งบกำไรขาดทุนทันทีนะคะ ถัดมานะในส่วนของต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะ อยากให้ลองมาดูแผนภูมิด้านบนกันนะคะ ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเนี่ยมันจะแบ่งเป็นต้นทุนการผลิตที่ผันแปรและต้นทุนการผลิตที่คงที่ ผันแปรภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรเอ่ย variable cost ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นต้นทุนคงที่เราจะเรียกว่า fixed cost นะคะ การจำแนกต้นทุนแบบนี้นะคะ ถ้าทุกท่านยังจำได้จะเป็นการจำแนกต้นทุนตามพฤติกรรมนั่นเองเนาะ การจำแนกต้นทุนตามพฤติกรรมนะ จะแบ่งเป็นต้นทุนการผลิตผันแปรและต้นทุนการผลิตคงที่นะคะ ในส่วนของต้นทุนการผลิตผันแปรเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ หลักๆแล้วจะมี direct material ถูกไหมคะ วัตถุดิบทางตรง และถัดมาจะเป็นค่าแรงทางตรง direct labor นะคะ และส่วนที่เหลือจะเป็น overhead นะคะ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ค่าใช้จ่ายการผลิตตรงนี้ขอเน้นย้ำว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรเนาะ ส่วนไอตัวค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่เนี่ยจะอยู่ในส่วนล่างนะคะ ก็คือการจำแนกต้นทุนที่เป็นต้นทุนการผลิตคงที่นั่นเองเนาะ